นี่คือ Roblox ในปี 2004 และนี่คือ Roblox ในปี 2023 แล้ว Roblox มาถึงจุดนี้ได้ยังไง และเขาทำกันได้ยังไง นี่คือเดวิดบาสกี้เขาเป็นผู้สร้างโปรแกรม Interactive Physics ร่วมกับน้องชายของเขา ซึ่งมันได้โด่งดังมาก ๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา Roblox ขึ้นมา ซึ่งในปี 1998 นะครับ เขาได้ขายโปรแกรมนี้ในราคา 20 ล้านดอลลาร์นะครับ ต่อมานะครับในปี 2003 เขาได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ชื่อว่า eBlock นะครับ ในเว็บไซต์ของเดวิดบาสกี้ต่อมานะครับก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น GoBlock นะครับ แล้วก็ต่อมาอีกระยะเวลาสั้นๆครับได้เปลี่ยนชื่อเป็น Dynablock ต่อมาโดเมนของ Roblox ได้ถูกซื้อนะครับ และได้เปลี่ยนชื่อจาก Dynablox เป็น Roblox บริษัท Roblox ได้ก่อตั้งขึ้นมาโดยเดวิดบาสกี้กับอีริคแคสเซิลนะครับ ต่อมานะครับเว็บไซต์ Roblox ก็ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วเดวิดบาสกี้ก็ได้สร้างเกมอย่าง Bash Moton 2 vs Wimbledon 2 ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ Roblox ได้รับเงินทุนสนับสนุนถึง 560,000 ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้น Roblox ก็ได้เปิดตัวเกมเป็น beta นะครับ ซึ่งต่อมานะครับ Roblox ก็ได้มีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ก็คือเกมที่ไม่ได้สร้างโดยแอดมินนะครับ ก่อนวันที่ 10 พฤษภาคมปี 2005 นะครับ ได้ถูกลบหายไปหมดเลยนะครับ ต่อมาเดวิดบาซากิได้สร้าง Account Builderman เพื่อมาติดต่อกับผู้เล่นใหม่นะครับ และหลังจากนั้นมา Roblox ก็ได้เปิดตัวในวันที่ 1 กันยาปี 2006 ซึ่ง map ในสมัยนั้นที่ดังๆก็คือ Crossroad นะครับ ระบบเพื่อนได้เพิ่มเข้ามา และ Roblox ได้มีผู้เยี่ยมชมครบ 10,000 คนเป็นครั้งแรกนะครับ ต่อมา Roblox ได้เพิ่มระบบการแต่งตัวนะครับ โดยสามารถแต่งตัวได้แค่การเปลี่ยนสีตัวละครและการใส่ทีเชิ้ตนะครับ ต่อมาก็ได้เพิ่มหมวกให้ใส่ และได้เพิ่มกฎเข้ามาใน Roblox และ Roblox ก็ได้เพิ่มหน่วยเงินใหม่ Robux แทนที่ Roblox Point นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยเงินก่อนหน้านี้ ซึ่งคนที่รวยที่สุดในตอนนั้นคือไมค์นะครับมีตังค์ 3,246 Robux แล้วก็ได้เพิ่มหน่วยเงินที่ชื่อว่า Ticket และได้เพิ่ม Builderman เข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาหลังจากการเพิ่ม Robux ได้ไม่นานนะครับ Roblox ได้ปรับให้ Robux ไม่สามารถได้จากผู้เล่นสายฟรีแล้วนะครับ Roblox ได้เพิ่มอีเวนต์ใหม่ Extravaganza 2008 เป็น Easter Event แรก และได้เพิ่มเสื้อผ้าและกางเกงมา Decal ได้ถูกเพิ่มเข้ามา เพิ่มระบบ Case เข้ามา เพิ่มระบบหัวเข้ามา และ Mike Ultimate Paintball ได้เป็นแบบแรกที่ได้ 1 ล้าน visit เพิ่มระบบ Face และเกียร์เข้ามา Roblox Forum มี 10 ล้าน thread Builder Club เพิ่มการอัปเกรด เพิ่มระบบกลุ่ม เพิ่มระบบแบชให้คนทั่วไป และได้เพิ่ม Limited Item เข้ามา เพิ่มอีเวนต์ Egg Hunt 2010 เพิ่มระบบการ screenshot และการอัดคลิป เพิ่ม gift card อีเวนต์ฮาโลวีน Roblox ได้เพิ่มการเลือกเพศตอนสมัคร Account ใหม่ และได้เพิ่มตัวละครให้ guest เพิ่มระบบ backpack และในปีนี้ Roblox ได้เปิดตัวใน iPhone และ Roblox ได้มีโฆษณาในทีวีครั้งแรก และมีของเล่นออกมาขายด้วยนะครับ Roblox Studio ได้เพิ่มเข้ามาใน Mac และ Roblox ได้เกิดปัญหาครั้งใหญ่นะครับโดยการเกิดแฮกมากมายนะครับ ในอาทิตย์เดียวเพิ่มระบบการ trading Game Pass ได้ถูกสร้างขึ้นมา และในปีนี้ Roblox มีผู้เล่นครบ 100,000 คนในวันเดียว และปีนี้ได้เกิดเรื่องเศร้านะครับ คุณอีริคแคสเซิลได้ตายนะครับ อีเวนต์ Egg Hunt 2013 ได้กลับมาอีกครั้งนะครับ Roblox ได้เพิ่มการเปลี่ยนชื่อ Username โดยใช้ราคา 1,000 Robux อีเวนต์ Bloxy Award 2014 ได้ถูกเพิ่มเข้ามา และอีเวนต์ Egg Hunt 2014 ได้กลับมาอีกครั้ง และในปีนี้เอง The Gamer 101 เป็น Developer คนแรกที่ได้เงิน 10,000 ดอลลาร์จากเกมที่เขาสร้างขึ้นมา Roblox ได้เพิ่มไปใน Android Egg Hunt 2015 กลับมาอีกแล้ว Game Master เป็น dev คนแรกที่มี Robux ครบ 50,000 ในเดือนเดียว Roblox ได้เพิ่ม R15 และ Roblox ได้เอา Ticket ออก Egg Hunt 2016 กลับมา Roblox ได้เพิ่มใน Xbox One และ Natural Disaster Survival เป็นเกม Roblox แรกที่มี 1 ล้าน Favorite Dude One นะครับ ผู้สร้าง Work at the Pizza Place นะครับ เป็น dev คนแรกที่มี 300 ล้าน visit นะครับ Egg Hunt 2017 กลับมาแล้ว และเกมที่จะดังมากในอนาคตอย่าง Jailbreak ได้เปิดตัวนะครับ คนครับผมขอให้ทุกคนกดติดตามให้ครบ 10,000 sub ก่อนปี 2024 นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนให้ผมมีข้าวกินและมีคลิปลงที่เร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกได้และกด Super Thanks ได้นะครับ MeepCity กลายเป็นเกม Roblox แรกที่มี 1 billion visit และเกมที่ดังมากในตอนนั้นอย่าง Jailbreak ได้มีคนเล่นรวม 1,000 ล้านคน Event Ready Player One ได้ถูกเพิ่มเข้ามา Jace Wu เป็นคนหา Copper Key คนแรกในแบบ Jailbreak และ Maple Stick เป็นคนหา Jade Key คนแรกใน Final Force Egg Hunt 2018 กลับมา และในปีนี้ยังมีเกมอีกเกมหนึ่งที่ดังมากเหมือนกันคือ Mining Simulator จนสามารถแซงหน้า Jailbreak ไปได้ และมีอีกเกมหนึ่งที่ดังมากในสมัยนั้น แต่โดนแบนเพราะลิขสิทธิ์ก็คือ Pokemon Big Boss นั่นเอง และ Roblox ก็ได้เปิดตัวตัวละครที่บางคนอาจจะไม่ชอบอย่างอาโตนั่นเอง ซึ่งอาโตตัวแรกคือ Knight of Red Keep Paladin ซึ่งเป็นตัวอัศวินอย่างนี้เองครับ และ Roblox ก็ได้เปลี่ยนโลโก้จากสีแดงเป็นสีดำ และในปีนี้บอทก็ได้เกิดการแพร่กระจายนะครับมาโปรโมทเว็บฟรี Robux นะครับ ต้นปีนี้ก็ได้เกิดเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งยูทูบเบอร์อย่าง PewDiePie เนี่ยได้โดนแบนจาก Roblox นะครับ ด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับ อีเวนต์ Egg Hunt ได้กลับมาอีกครั้ง แต่จะเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือมีเกมมามากขึ้นถึงประมาณ 20-30 จนอาจจะไปถึง 50 เกมเลยก็ว่าได้ และ Adopt Me ก็ได้ทำลายสถิติโดยการมีคนเล่น 439,957 คนในเวลาเดียวกัน อีเวนต์ Stranger Things 3 ได้เพิ่มมานะครับ และการกลับมาของโปเกมอน Big Boss ในชื่อใหม่อย่าง Loomian Legacy ซึ่ง Roblox ก็ได้เพิ่มพรีเมียมเข้ามานะครับ แทนที่ของ Builder Club และมีอีเวนต์ใหม่อย่าง RB Battle และ Roblox ได้เพิ่ม UGC เป็นครั้งแรก Roblox ได้เปลี่ยนชื่อของ Catalog เป็น Avatar Shop และ Shop เป็น Merchandise หน้า Roblox Avatar ในมือถือได้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ Bloxy Award ได้กลับมาอีกครั้งและนี่เป็นครั้งที่ 7 แล้วนะครับ และเนื่องจาก Roblox ต้องการไปเปิดตลาดที่ประเทศจีนนะครับ Roblox ก็เลยสร้างตัวเกมที่ถูกกฎในประเทศจีน เพื่อตีตลาดในประเทศจีนนะครับ Roblox Egg Hunt ได้กลับมาอีกครั้งและนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายของ Egg Hunt แล้วนะครับและ Adopt Me ก็ได้ทำลายสถิติอีกแล้วนะครับ โดยมีคนเล่นครบ 1,615,000 15,085 คนในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งอีกเกมหนึ่งที่ดังมากในปีนี้ก็คือ Piggy นะครับ ซึ่งสามารถแซงหน้าทุกเกมได้เลยนะครับในสมัยนั้น และ Weightlifting Simulator 3 เกมที่ดังมากในสมัยก่อนนะครับ ได้ถูกลบไปจึงกลายเป็นเกมที่คนเข้าไปเล่นเยอะมากที่สุดที่ถูกลบนะครับ ต่อมา Roblox ก็ได้เกิด ban wave ครั้งใหญ่นะครับ มีหลาย ๆ คนถูกแบนมากมายในช่วงนั้น และ Roblox ได้เปลี่ยนชื่อจาก VIP Server เป็น Private Server ทั้ง Roblox ได้บังคับให้ผู้เล่นเก่า ๆ มาใช้ R15 และ Roblox ก็ได้มีคอนเสิร์ตกับ Lil Nas X ในวันเดียวกันนั้นช่อง YouTube อย่าง Famigo ได้ทำการ raid เกมอย่าง Life in Paradise การแต่งตัวเป็น Junkbot ซึ่งทำให้เกิด Roblox ล่ม และ RB Battle 2 ก็ได้กลับมาอีกครั้งครับครั้งนี้ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรมและได้ของรางวัลได้แล้วครับ ไม่เหมือนปีก่อนที่ไม่สามารถทำได้ Ready Player 2 ก็กลับมาเปิดอีกครั้งพร้อมกับ RB Battle เลยนะครับ คือผมจำได้ว่าช่วงนั้นมันมีอีเวนต์เยอะมากเลยนะครับ มีช่วงหนึ่งนะครับ Roblox ก็ได้ไปจับมือกับ Microsoft ครับแจกเงิน100 Robux เป็น Robux จริงนะครับผมก็ไม่เคยลองทำหรอกครับ แต่เห็นเขาบอกว่าได้จริง Roblox ก็ได้มีอีเวนต์ Bloxia War ครั้งที่ 8 แล้วนะครับ และได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่อย่าง Display Name และ Quick Login เข้ามา จากเดิมที่การเปลี่ยนชื่อต้องใช้1,000 Robux ตอนนี้ไม่ต้องใช้ Robux เลยนะครับ และปีนี้เดวิดบาซักกี้ก็ได้เป็นเศรษฐีพันล้านแล้วนะครับ และ Roblox ก็ได้มีอีเวนต์ใหม่มาแทน Egg Hunt ที่หายไปนะครับ ก็คือ Metaverse Champion และ Roblox ก็ได้เปลี่ยนชื่อต่างๆ ในเกมเพื่อลดปัญหากับ Epic Game เช่นจากเกม Experience จาก Loading Game เป็น Visit Roblox ก็ได้มีอีเวนต์ Stranger Things 4 Roblox ก็ได้เปิดตัวในประเทศจีนแล้วนะครับ หลังจากการพัฒนามายาวนานนะครับ ในชื่อว่าเล่าปู่ แล้วก็มีอีเวนต์เนจานะครับมาเปิดตัวด้วยนะครับเป็นการโปรโมทและ Roblox ก็ได้จับมือกับ Monopoly นะครับ เกมเศรษฐีชื่อดังเพื่อทำเป็นเกมเศรษฐีฉบับ Roblox นะครับ แล้วก็มีคอนเสิร์ต KSI ด้วยนะครับ และเกมที่มาแรงมากในสมัยนั้นอย่าง Brookhaven สามารถแซงหน้าทุกเกม และเป็นเกมที่ 4 นะครับ ที่มี 10 billion visit และต่อมา Roblox ก็ได้เกิดการล่มครั้งใหญ่นะครับ ช่วงวันฮาโลวีนนะครับล่มไปถึง 4 วันเลยทีเดียวนะครับจำได้นะครับ ผมก็ไม่มีเกมเล่นหรอกครับ แล้วก็ได้เกิดเรื่องใหญ่อีกนะครับ ก็คือยูทูบเบอร์ Roblox อย่างรูเบนซิมนะครับ โดนฟ้องนะครับ มูลค่า 1.65 ล้านดอลลาร์ เนื่องจากไปพูดคำหยาบใน Voice Chat นะครับ ตอนที่ Voice Chat เปิดให้ทดลองใช้นะครับ Roblox ได้แบน dev จากรัสเซียนะครับ เนื่องจากสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ Bloxia War ครั้งที่ 9 กลับมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่อย่าง Spotify และ Roblox ได้เอาเสียงอุ๊ฟออกนะครับ เนื่องจากติดลิขสิทธิ์ และ Roblox ก็ได้เปลี่ยนโลโก้อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้นะครับเป็นการขยายรูตรงกลางนะครับ ให้ใหญ่ขึ้น แล้วก็ได้เกิดเรื่องกับเกมแนวขับรถใน Roblox ก็คือรถที่เป็น Lamborghini นะครับ ถูกเอาออกไปหมดเลยนะครับ เนื่องจากเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งเกมที่ดังมากในปีนี้ก็อย่างเช่น Blox Fruits ครับ ซึ่งคุณสามารถไปดูประวัติเกมนี้ได้นะครับ ตรงตัว i ขวาบนนะครับ และ Roblox แล้วก็ได้มีอีเวนต์ใหม่นะครับตอนรับฟุตบอลโลกอย่าง FIFA World Roblox ได้เพิ่มติ๊กถูกด้านหลังชื่อนะครับ เพื่อเป็นการ verify ว่าตัวจริงนะครับและ Roblox ก็ได้ทำลายสถิติอีกครั้งด้วยการมีคนเล่นครบ 8.5 ล้านคนในเวลาเดียวกันนะครับ และ Roblox ก็ได้เพิ่ม Limited 2.0 Roblox ก็ได้เพิ่มคอนเทนต์ 17 บวกเข้ามานะครับ เพิ่ม UGC Limited นะครับ และ Roblox ก็ได้เพิ่มให้ UGC สามารถหาใน map ได้นะครับ และ Roblox ก็ได้เอาเบคอนออกนะครับ ซึ่งก็มีคนต่อต้านมากมายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบเบคอนนะครับ แล้วก็ได้เพิ่มระบบ Dynamic Camera นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงหรอก เพิ่มหน้าขยับได้นะครับ Roblox ได้เพิ่มไปใน PlayStation และเกมอย่าง Blox Fruits มีคนเล่นครบ 1 ล้านคนในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งส่งผลให้ Roblox ล่มได้เลยนะครับ และ Roblox ก็ได้จับมือกับ Synapse X นะครับ เพื่อแก้ปัญหาโปรระบาดนะครับ ก็ผมก็ขอให้ทุกคนไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ ช่องนี้ส่วนใหญ่จะลงเกี่ยวกับเกมในมือถือนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ